ไปวัดเท่ากับทำบุญจริงไหม แล้วถ้าไม่ไปล่ะ เราจะยังมีบุญไหม คนทำงานหาเช้ากินค่ำ คนเลี้ยงลูกเล็ก คนอยู่ไกลวัด คนไม่มีเวลาว่าง คนเหล่านี้จะทำบุญได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กในสมัยนี้เลยครับ หลายคนรู้สึกผิด เพราะไม่ได้ไปวัดนาน หลายคนหมดไฟเพราะคิดว่าไม่ได้ไปวัดเท่ากับไม่มีบุญ วันนี้ผมจึงอยากชวนคุณลองมองใหม่ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัด แต่อยู่ที่ใจเราจะมองเห็นมันในชีวิตประจำวันหรือเปล่า และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า สิ่งที่ทำได้ทุกเช้าที่ช่วยสะสมบุญโดยไม่ต้องไปวัด ง่ายๆ สบายๆ แต่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง
ทุกเช้าเราเริ่มวันกันยังไง ตื่นมาล้างหน้า แปรงฟัน จิบมือถือ เช็คโซเชียล แล้วก็รีบไปทำงานในความวุ่นวาย แต่รู้ไหมว่า ถ้าแค่เพิ่มสิ่งเล็กๆ บางอย่างในทุกเช้า ชีวิตอาจเปลี่ยนได้ตลอดไป คนจำนวนมากเข้าใจว่า การทำบุญต้องไปวัด ต้องถวายสังฆทาน ต้องนั่งสมาธิยาวๆ แต่แท้จริงแล้ว ในทางพุทธศาสนา บุญไม่ใช่แค่เรื่องการเข้าวัด หรือการนั่งปลงสังขารอยู่ใต้ต้นโพ บุญคือการกระทำที่ชำระใจให้เบิกบาน และเปลี่ยนพลังงานชีวิตของเราจากหม่นหมองให้สว่างขึ้น วันนี้ขอพาคุณมาเรียนรู้ว่า แค่ทำสิ่งนี้ทุกเช้า โดยไม่ต้องไปวัดเลย บุญกุศลจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญ มันส่งผลอย่างลึกซึ้งถึงพลังงานของชีวิต ทั้งในเรื่องโชค การงาน สุขภาพ และเงินทองที่ไม่ขาดมือ ในพระพุทธศาสนา บุญ หมายถึง ความดีที่ทำให้จิตใจเบิกบาน มีสามวิธีสร้างบุญใหญ่ ที่แม้ไม่ไปวัดก็ทำได้ คือ ทานามัย การให้ ศีลมัย การรักษาศีล ภาวนามัย การฝึกจิต และสิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดในชีวิตประจำวันคือ การอุทิศบุญและแผ่เมตตา เพราะเป็นการสร้างจิตให้เป็นบุญโดยตรง ไม่ต้องมีวัด ไม่ต้องมีของถวาย แต่เปลี่ยนพลังภายในใจเราได้ทันที ลองสังเกต เวลาที่เราแผ่เมตตาให้คนที่เรารัก หรือแม้แต่คนที่เคยทำร้ายเรา ใจเราจะเบาลง อภัยได้ง่ายขึ้น และเราจะไม่หมุนวนอยู่กับเรื่องทุกๆแบบเดิม
สิ่งที่ขอชวนให้ทำทุกเช้าคือ แผ่เมตตา บวก อุทิศบุญ บวก รำลึกคุณ วิธีทำง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที ตั้งจิตสงบสั้นๆ หลับตาสามลมหายใจ นึกถึงบุญที่เคยทำในอดีต เช่น เคยช่วยเหลือคน เคยให้ข้าวหมา เคยดูแลพ่อแม่ แผ่เมตตาออกไป ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงส่งถึงทุกคนที่มีพระคุณ ถึงเจ้ากรรมนายเวร ถึงตัวข้าพเจ้าเอง ขอให้มีความสุข ปราศจากทุกข์ จบบทเล็กๆ ด้วยจิตกตัญญู ขอบคุณทุกสิ่งในชีวิต ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณแม้แต่ปัญหา เพราะมันทำให้ข้าพเจ้าเติบโต เพียงเท่านี้ไม่ถึง ห้า นาที แต่บุญใหญ่จะเกิดขึ้นทันทีในใจ นักจิตวิทยายืนยันว่า การเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกบวก มีผลต่อระบบประสาทและฮอร์โมน มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ อ่อนโยน เปิดรับมากขึ้น ถ้าเราสะสมพลังใจแบบนี้ทุกวัน คนรอบตัวจะรับรู้ได้ เราเหมือนเป็นคนใจเย็นขึ้น มีแสงในตัวเอง ทั้งที่ไม่ได้ไปวัดเลยด้วยซ้ำ และนี่คือเหตุผลที่เรียกว่า บุญที่ทำเองทุกวัน ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอวัดเปิด เมื่อใจเริ่มเบา คลายความยึด ความโกรธ ความอาฆาต ชีวิตจะเริ่มลื่นเหมือนน้ำไหล เงินจะไม่ติดขัด ความสัมพันธ์จะดีขึ้น การงานจะมีคนสนับสนุน เพราะบุญไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่คือพลังงานใจที่เราสร้างได้ทุกวัน
ตัวอย่างจากคนธรรมดาที่ชีวิตเปลี่ยน เพราะทำสิ่งนี้ คุณตั้มอายุ สามสิบเก้า ปี พนักงานบัญชี เคยเป็นคนที่รู้สึกชีวิตวนเวียนไม่มีทางออก เงินไม่พอ รายจ่ายรุม วันหนึ่งเขาฟังพระรูปหนึ่งพูดว่า ถ้าไม่มีเวลาไปวัด จงแผ่เมตตาทุกเช้า แล้วอุทิศบุญให้พ่อแม่ที่ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวร เขาเริ่มลองทำแบบเรียบง่ายทุกเช้า ผ่านไปสองสัปดาห์ เขาสังเกตว่าอารมณ์ดีขึ้น ไม่เหวี่ยงคน ไม่หงุดหงิดกับงาน เพื่อนร่วมงานเริ่มเข้าหา เจ้านายให้โอกาสได้ลองงานใหม่ และสุดท้ายเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งในเดือนที่ สี่ เขาเล่าว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยครับ นอกจากแผ่เมตตาทุกเช้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือพลังในใจและความคิดของผมเอง คำแนะนำจากพระอาจารย์หลายรูปตรงกันว่า ให้ทำต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน จะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าชีวิตเปลี่ยนจริง แค่ทำสิ่งเหล่านี้ทุกเช้า แผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่น อุทิศบุญที่เคยทำ รำลึกบุญคุณต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณชีวิตทุกวัน และหากทำได้มากขึ้น ค่อยเพิ่มการสวดมนต์ สมาธิ หรือการให้ทาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือภายในที่พาเราไปถึงบุญใหญ่ได้ โดยไม่ต้องไปวัด บุญไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอวัดเปิด บุญไม่ใช่ของที่ต้องใช้เงินซื้อ แต่บุญคือการทำให้ใจเราสว่างขึ้นในทุกเช้า แค่สามนาทีในแต่ละวันที่แผ่เมตตา ขอบคุณชีวิต และอุทิศบุญ คุณจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนจิตของเราให้เบาและไหลไปกับชีวิตได้อย่างราบรื่น คนที่ทำแบบนี้จะไม่ใช่คนโชคดีโดยบังเอิญ แต่คือคนที่สร้างพลังดีไว้รอบตัว จนจักรวาลต้องตอบแทนด้วยสิ่งดีๆ ใครไม่เชื่ออย่าเพิ่งปฏิเสธ แต่ขอให้ลองทำดู แล้วจะรู้ว่า บุญทุกเช้าคือของขวัญใหญ่ที่เรามอบให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องออกจากบ้าน